เคลียร์ข่าวเรื่องสาวคนนั้นไปเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ก็ไม่ไม่เป็นอะไรครับก็ก็โอเคครับก็ดีครับ
เราไปเล่าให้เขาฟังไหม
ก็ถามก็ถามผมว่าไม่ใช่เฉพาะเขาครับทุกคนครับ
เออ เออ
ไลน์อีกวัน อีกวันหนึ่งนี่เด้งแบบ สองสามร้อยคนอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ
เราก็ก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นก็เป็นพี่น้องกัน
แล้วตัวน้องเขาเป็นไงบ้าง
ตรงนั้นเขาก็ไม่เป็นอะไรครับ เขาก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็ไม่เคยมีข่าวไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ซีเรียส อืม
เราก็แบบถามเขาว่าเออเป็นไรไหมอะไรเงี้ยเราเป็นห่วงเขามากกว่าว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับเป็นห่วงทั้ง
ค่ะหลายคนอืม
เขาแล้วก็ทางบ้านเขาอะไรเงี้ยครับ
เออหลายคนบอกว่าเรา
เพราะว่าอย่างเราเราเรา เป็นนักแสดงอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นสื่อเจอสื่ออยู่แล้วเนี่ยแต่ทางเขาเราไม่รู้
ต้องเจอแบบนี้ หลายหลายคนบอกว่าเราตอบอึกอักต้องมีอะไรแน่เลย
เออก็อึกอักตกใจเล็กน้อย
อ๋อตกใจว่าทำว่าว่า
ไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยผม ตัวผมเองผมเป็นผู้ชายมันไม่เป็นไรไงฮะแต่ว่าผู้หญิงนะก็ค่อนข้างจะนิดนึง
เออเออ เออ
ครับก็เลย เกรงใจเขา โอ้ยก็ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วครับก็ทุกคนเนี่ยผมว่าใครเป็นผู้ชายแล้วแบบมีข่าวกับผู้หญิงอะไรเงี้ยเราก็ต้องก็ต้องแคร์ผู้หญิงเขานิดนึงว่า
อืม
ไม่ว่าเขาจะเป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อนสนิทมากๆหรือสนิทกลางๆแค่ไหนเป็นพี่น้องอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วฮะครับ
สาวคนนี้ไม่ใช่สาวรู้ใจใช่ไหมคะ
ก็ก็ยังไม่ใช่ครับก็ยังไม่ใช่
ใช่ที่คุยกันอยู่อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ก็คุยครับก็คุยอยู่ครับครับ
เออศึกษาดูใจได้ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ศึกษาดูใจได้ไหมคะ
ศึกษาดูใจได้ไหม เวลาเราแกคุยกับใครใช่ไหมมันก็ก็เป็นเรื่องธรรมดาก็ต้องคุย
เออ ก็ต้องศึกษา เออกะ
อืม
คุยคนเดียวหรือเปล่าเอ่ย
ก็ก็ก็มีคุยแบบยังไงก็มีเพื่อนหลายคนครับครับก็
เอ่อเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อน
จริงๆแล้วผมว่าเวลาคนเราจะจะเริ่มต้นอะไรกับใครมันก็ต้องคุยศึกษาดูว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไงเนาะถ้าถ้าเขาเข้ากับเราได้มันมันก็โอเค